สวัสดีครับเรารายการ Epition Gamer วันนี้คุณอยู่กับผมนายจ็อกเกอร์นะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม HitmanBloodMoney นะฮะ part สองแล้วนะฮะ ให้คุณเดินมาตรงนี้นะ อยู่สเปนไมเฮสไลเหล่าไลเหล่า เออ เราเจออะไร เก็บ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  เก็บเก็บเก็บ เก็บมาทางนี้ กด E เพื่อ open กด E เพื่อ open นะฮะ
Se ve mejor en persona.
เดินเข้ามาทางนี้ เอ้ย เดี๋ยว โทษครับ อืมตอนนั้นนั่นดังเกินไปนะก็ก็ขออภัยด้วยนะฮะ เดิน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 เบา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  เบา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  ห้าสิบห้า โอเคนะ มันจะมี มีเราไม่อยู่นะฮะแสดงว่า อยู่ข้างในนี้ เติมสูง โอเคฮะ โอเคเก็บไปแล้วนั่นหนึ่งตัว <laughs> เราเก็บไปแล้วนะหนึ่งตัว เราเก็บไปแล้วนะหนึ่งตัว ทำการปิดประตูนี้ ดูก่อนมีใครไหมไม่มีเดินขึ้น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  นี่ อย่างนี้นอนยัง นอนแล้วนะฮะ โอเคถ้ามีเสียงก็ขออภัยด้วยนะ พอดี โทษที คือนี่นะเก็บ วิธีเก็บแบบเสียนเสียนถุยกดสเปคว่า สูตรด้วย แล้วเป็นความเหนียวทำอย่างนี้โอเพน ทำเดินมาตรงนี้นะ มาตรงนี้แล้วเราก็จะพบตัวอะไรไม่รู้ เล่นแบบเนียนๆดีกว่ามาตรงนี้ เราจะมารอไอ้นี้กันนะ ควักเหรียญออกมาถุยจะควักออกมาจะทำก็ได้ไม่ได้นะทำ ทำอะไร ไปแล้ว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  เพื่อ เข้าประตูมา โอเพน วิ่งวิ่งวิ่ง แล้วก็วันนี้ แล้วก็ ตาย เออเออตาย อีกล็อก อีกล็อก เออ เดินลงบันได ยะถากรรม โอเพน มีอะไรไหมไม่มี วางนี้ โอเพน อันนี้โอเพนเจอบันไดลงมา เออ เก็บเรียบร้อย เชิญมา อย่างมีความสุขก็กดโอเพน โอเพนต่อ โอเครอ สงสัยทำไมเดี๋ยว มาแล้ว มาแล้วนะบัดหนาว มันเป็นทำไม เสียงดัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้ไอ้นั้นยังไม่รู้นะ อ่า คือ เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ โอเค ข้ามไปฝั่งนะฮะ แล้วก็ ข้ามไปอีกฝั่ง ยาฮูฮิฮ่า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  กดเรือโอเคนะก็จบ mission กันไปนะ ที่เล็กๆน้อยๆแบบฉมังรวดเร็วทันใจร้อยวันพันปีก็แป๊บเดียวนะฮะโอเคนะฮะอย่าลืมนะอย่าลืมมากด sub นะฮะ sub like ด้วยนะฮะ thank you.